ฉันน่าเบื่อจริงๆเลย ฉันอยากจะเปลี่ยนตัวเองบ้าง นี่มันก็อะไรเดิมๆทั้งนั้นเลย เปลี่ยนแค่หลังกับหน้า เอ๊ะ มันมีอัปเดตนี่นา เราก็แค่ search อืม ตอนนี้นะคะ Brookhaven เนี่ยมีอัปเดตแล้วนะคะ Search อย่างเดียวไม่ต้องใช้ ไอ ดี Cute hat อันนี้เป็นไง ก็ได้อยู่นะ อืม มันต้องมีอะไรที่น่ารักกว่านี้ อืม เฮ้ย อันนี้น่ารักนะ เฮ้ย โอเค คาวาอี้ อีเขียนยังไงอะ คาวาอี้ hair อืม คาวาอี้ white hair คาวาอี้ white hair เราอยากเป็นไทยคิดที่แท้ทรู เพื่อนน้องอีไม่ชอบไทยคิดเลยอะ อืม มันต้องมีทรงผมแหละ โอเค ทรงนี้น่ารักมาก โอเคนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหมีนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอ search ก่อน snack เราจะ เอ้ย หรือนี่ดี ครัวซองเคยใช้ไปแล้ว ก่อนจบคลิปก็มาดูน้ำอี เอาสิ่งของที่เอาไว้บนปากก่อน อันนี้ดีไหมน้ำอีก็ว่าน่ารักดีนะ แทม เอ้า